เจ๊งไปอีกราย โรงแรมชื่อดังเมืองโคราช ประกาศปิดกิจการหลังขาดทุนมานาน ลั่นไปต่อไม่ไหวแล้ว ศรีพัฒนา โรงแรมชื่อดังเมืองโคราช ประกาศปิดกิจการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมขอบคุณแขกที่มาเยี่ยมเยือนตลอดเวลา 9 ปี โดยอดีตผู้บริหารเผย โรงแรมหมดสัญญาเช่า และประสบสภาวะขาดทุนมาตลอด ทำให้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา อดีตผู้บริหารโรงแรมศรีพัฒนายอมรับว่า โคราชไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเปิดห้องพักเหมือนในอดีต และหลายปีมานี้เศรษฐกิจซบเซา อันเนื่องมาจากระบบการขนส่งและสาธารณะ ที่ยังไม่ดีพอ รวมทั้งไม่มีอะไรดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเข้าพักในตัวเมืองโคราช ดังนั้นโรงแรมที่อยู่ในตัวเมืองจึงได้รับผลกระทบไปด้วย ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ข่าวสารดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ